เอาละครับ ฮัลโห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 ล เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันนะครับ ดูซิมากันหรือยังเห็นกันไหม เช็คเช็คทดสอบทดสอบ รอคนก่อนนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยงงๆแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับทดสอบทดสอบเอ้ยระบบไลฟ์ใหม่ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับวันนี้มาไลฟ์จับรางวัลนะครับคลิปสวัสดีปีใหม่วันวันที่หนึ่งมกรานะครับแจกของสี่ชิ้นจำได้เปล่า จำได้ปะ จำก็ได้ไหมเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วมั้งนะครับครึ่งเดือนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับไม่ได้ไลฟ์แบบนานมากจนแบบระบบ YouTube แบบเปลี่ยนใหม่ <laughs> อะไรครับเนี่ยตอนนี้ไหลเลื่อนดีใช่ไหมครับเสียงผมชัดดีใช่ไหม ช่วยกันเช็คเสียงก่อนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก่อนที่จะไปลุ้นกันนะครับสี่รางวัลแบบสุ่มแจกนะครับจากคลิป สวัสดีปีใหม่นะครับใครที่ได้ดูก็นั่นนะครับตามนั้นนะฮะ ลืมแล้ว <laughs> สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับโหผมอ่านชื่อไม่หมดจริงครับมันไหลมากเอาเป็นว่าผมสวัสดีรวมๆเลยแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ มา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 เดี๋ยวอีกสักสองนาทีสามนาทีพอเดี๋ยวเราไปจับรางวัลวันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับแค่จะมาจับรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่เล่นกิจกรรมไว้ช่วงปีใหม่แค่นั้นเองนะครับ ไหนมีใครจะคุยกับผมช่วงสองนาทีนี้ไหมนี่ครับมีคนสวัสดีเต็มเลยนะครับมีคน มาแล้วครับเสียงดีนะครับผมเกือบลืมสวัสดีค่ะอะไรเนี่ยพลอยอ่าผม Roblox มาตอนนี้ชอบใช่หรือว่าหรือว่าอะไรครับอ่า ผมอ่าเอาอันที่หนึ่งนะครับอันนี้ต้องลุ้นดวงนะครับใครที่เล่นกิจกรรมไว้ก็นะครับตอนนั้นหนูไม่อยาก หนูไม่อยากได้หนูแค่มาดูเฉยๆก็มาลุ้นให้คนอื่นก็ได้นะครับสวัสดีครับพี่ไม่เล่น Mini World หรอตอนนี้ก็กำลังกำลังเล็งๆอยู่ครับอาจจะกลับไปเล่นนะครับมีลุ้นมีลุ้นนะครับสวัสดีครับ อ่าจอผม ได้ยินแต่เสียงอ้าวนะครับแต่ทุกคนเห็นปกติใช่ไหมพี่สบายดีไหมครับสบายดีครับแต่ช่วงนี้โควิดนะครับเนี่ยช่วงนี้เห็นว่าแบบว่า station พี่เปลี่ยนไปนะครับก็คือตอนเนี้ยที่อยู่แบบกทมนะครับไม่ได้อยู่บ้านนะครับซึ่งของที่จะแจกเนี่ยอยู่บ้านนะครับและกลับบ้านไม่ได้เนื่องจากกับโควิดเนี่ยนะครับมันอันตรายต่อการเดินทางเนี่ยนะครับอยู่กรุงเทพยาวเลยนะครับส่วนของที่จับวันนี้ก็ อาจจะเป็นเดือนกว่าจะได้ส่งนะครับจากโควิดนะฮะแต่ว่าสุ่มรางวัลไว้ก่อนนะครับเอาผู้โชคดีไว้ก่อนเดี๋ยวของจะส่งถึงเมื่อไหร่ก็ถึงแน่นอนนะครับแต่ถึงเมื่อไหร่นี่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอยากได้คีย์บอร์ดอ่านลุ้นครับผมสวัสดีค่ะตัวการ์ตูนเหรอใช่ครับวันนี้มาเป็นตัวการ์ตูนนะครับพอดีพี่แบบ station พี่มาอยู่ที่บ้านนะครับเนี่ยจากเสียงนะครับเปลี่ยนไปเห็นไหมอันนี้เป็นเสียงจากหูฟังนะครับเป็นเสียงจากหูฟังนะฮะทำแบบย้อนเวลาตอนไหนอีกครับถ้าแบบย้อนเวลาก็มักจะอยู่ในอ่า พิกัดลึกลับนะครับเอาว่าผมพูดเยอะแล้วครับเรามาสุ่มรางวัลกันดีกว่านะครับ มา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  จะใช้เว็บอันนี้ในการสุ่มนะครับท่านผู้ชม ผมคีย์คอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับใครไปคอมเมนต์ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมคีย์คอมเมนต์สตองสองพอดีเลยนะครับมีคนเล่นกิจกรรมอยู่สองร้อยกว่าคนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมบอกอย่าแชร์ใช่ไหมเยี่ยมมากครับ very good สองร้อยนี่คือคอมเมนต์ที่ไม่ไม่ซ้ำนะครับเรามาดู คนแรกกันดีกว่าครับที่จะได้รับนะครับหูฟัง จี แปดร้อย นะครับ จี แปดร้อย นะครับ มาถ้าเกิดพอกันแล้วนะครับผมขอเลขหนึ่งกันหน่อยนะครับใครที่เล่นกิจกรรมนะครับมาเลขหนึ่งกันหน่อยเลขหนึ่งกันหน่อยฟัดเลขหนึ่งกันมาฮะฟันเลขหนึ่งกันมานะครับแล้วขอให้เป็นคุณนะครับที่เล่นกิจกรรมกันไว้นะครับ ฟันเลขหนึ่งกันมาฮะ ผมก็จะกดสุ่มมาเมื่อฟันเลขหนึ่งกันมานะครับมาเลขหนึ่งมาแล้วครับ มาเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ คนที่จะได้เป็นคนแรกสำหรับหูฟัง จี แปดร้อย นั่นก็คือ บึ้ม คนนี้เลยครับ โอ เอ็ม เค Studio นะครับบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุด ใน สองพันยี่สิบ คือ Epic Game แจกเกมในช่วงโควิดครับได้ จี ที เอ วี และ เอ อาร์ เค มาฟรีๆเลยนี่ครับนี่ก็คือ สิ่งที่ ดีที่สุดใน สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้คือกิจกรรมที่ให้เล่นกันไว้นะครับพูด สิ่งดีๆใน สองพันยี่สิบ นะฮะ อ่ะคนแรกนะครับใครที่รู้ตัวว่าคือคนคนนี้นะครับ ติดต่อมาในแฟนเพจได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะนี่นี่นี่คนนี้นะครับนี่นี่ นี่ นี่แต่ไว้ใต้นี้ดีกว่าไว้ใต้นี้ดีกว่าจะได้รู้ อ่ะ คนที่หนึ่งนะครับคนนี้นะครับใครเอ่ยอยู่ในไลฟ์หรือเปล่านะ อยู่ในไลฟ์ไหมอยู่ในไลฟ์ไหม ไปแล้วนะครับหนึ่งอันนะฮะ มารางวัลที่สองกันต่อเลยนะครับขอฟัดเลขสองฮะ ขอฟัดเลขสองครับคนที่เขามาดูที่หลังจะได้รู้ว่าตอนนี้จับรางวัลที่เท่าไหร่กันอยู่นะครับ มามา มารางวัลที่สองรางวัลที่สองครับรางวัลที่สอง อ่ารางวัลที่สองครับผม มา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  มารางวัลที่สอง ฟัดเลขสองกันมาครับผม โอเคเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเราไปกันต่อที่รางวัลที่สองเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ มาหูฟังตัวนี้ใครจะเป็นคนได้ไปนะครับ ใครอยากได้หูฟังตัวนี้ภาวนาให้เป็นคุณนะครับ ไปเลย บึ้มนะครับคุณอะไรเนี่ย I H J G H K เนี่ย G L K K นะครับคือคนนี้นะครับบอกว่าปี สองพันยี่สิบ ผมมีความสุขที่ได้ดูช่องพี่มีความสุขที่ได้สู้ร่วมกันฝ่าฟันความลำบากฝ่าฟันโควิด อยากขอบคุณปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่คือสิ่งดีๆที่น้องคนนี้เขาได้เล่ามานะครับในการฝ่าฟันปี สองพันยี่สิบ อะไรแบบนี้นะครับก็ขอยินดีด้วยนะครับใครที่คือคนนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้นะแฟนเพจเลยนะครับคุณได้รับรางวัลนะครับ อ่าใส่แป๊บหนึ่งนะครับผมใส่รางวัลก่อน คือคนนี้นะครับนี่อยู่ในไลน์นี้หรือเปล่านะ อยู่ในไลน์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับติดต่อมาด้วยนะครับ มาอันนี้รางวัลใหญ่นะครับถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เลยนะครับคีย์บอร์ดนะครับใครที่เล็งตัวนี้ไว้นะครับช่วยกันฝันเลขสามมา ฝันเลขสามมาทุกคน ฝันเลขสามมานะครับแล้วขอให้เป็นคุณนะครับ เนี่ยนะครับฝันเลขสามมาแล้วขอให้เป็นคุณนะฮะ มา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  เมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปกันไวๆเลยนะครับเราไปที่ อ่ารางวัลที่สามนะครับคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดขอให้เป็นคุณนะครับภาวนาไว้ขอให้เป็นคุณนะฮะสาธุสาธุสาธุขอให้เป็นคุณนะฮะ เอาละครับไปกันไวๆนะครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ปะรางวัลคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นของใครไป บึ้มนะครับ Happy New Year นะครับนี่สวัสดีปีใหม่เฉยๆนะก็ถือว่าได้นะครับ Not นะครับ อ่า ฮอปแมนอะไรนะครับอ่าบอกว่า Happy New Year ได้รางวัลไปนะครับใครคือน้องคนนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่แฟนเพจนะครับใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่ามาร่วมเล่นกิจกรรมกันนะครับ เนอะเนอะเนอะ รางวัลสุดท้ายอันนี้ผมไม่รู้ว่าอยากได้กันหรือเปล่านะครับเป็น wristband นะครับ wristband บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ทำขายด้วยนะครับมีจำกัดมากๆนะครับมีแค่สิบอันในโลกเลยก็ได้อะโมก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำมาแค่สิบอันนะครับและอันนี้คือหนึ่งอันที่ผมเอามาแจกครับที่เหลืออ่าผมก็แจกแบบเออเพื่อนๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับนะส่วนมากไม่ค่อยได้มาแจกท่านผู้ชมเพราะว่าเคยจะทำมาช่วงแจกช่วงแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยก่อนโควิดจะทำมาแจกแต่ว่ามันติดโควิด จากก็กะว่าจะเอาไปเจอแบบที่งานเกมอะไรเงี้ยแล้วก็จะแจกอะไรเงี้ยโถงานเกมล่มมาทั้งปีเลยนะครับไม่ได้ไปงานเกมสักงานหนึ่งก็เลยไม่ได้แจกกันนะครับก็ถือว่าเอามาแจกช่วงปีใหม่เลยละกันนะครับหนึ่งอันเนาะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่ สามสี่ ชิ้นเท่านั้นนะครับก็แจกแจกเพื่อนในวงการอะไรไปเยอะนะครับมา อ่าเรามาดูที่รางวัลสุดท้ายนะครับขอฝันเลขสี่นะครับ ฝันเลขสี่รางวัลสุดท้ายนะครับมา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  คนที่เข้ามาดูที่หลังจะได้รู้ว่าเราจับรางวัลอะไรกันอยู่นะครับ มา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 ฟันเลขสี่กันมาครับท่านผู้ชม มาฟันเลขสี่กันมาครับรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับ มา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 ใครที่เข้ามาที่หลังนะครับ แล้วไม่รู้ว่าคืออะไรก็คือนี่คือการจับรางวัลนะครับอ่าคลิปตอนปีใหม่ผมแจกของไว้แล้วก็จะมาจะมาประกาศผลตอน กลางเดือนนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่มาที่หลังตามไม่ทันก็ข้างบนคือรายชื่อคนที่ได้ของชิ้นนั้นๆไปนะครับใครที่รู้ว่าตัวเองคือชื่อนั้นก็ติดต่อมาทางแฟนเพจได้เลยนะครับมาสุ่มชิ้นสุดท้ายท่านผู้ชมเป็น wristband นะครับ wristband wristband นะครับ ไปนะครับ wristband หนึ่งสองสามไป บึ้มนะครับ ปิงนะครับ ปิง สิบปีที่ผ่านมานี่คือชื่อใช่ไหม <laughs> ชื่อแปลกมากครับ อ่าก็ขอให้พี่สุขภาพดีนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับอวยพรกันมาด้วยนะครับ นี่คือรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับโอเค ใครนะครับคือสี่รายชื่อนี้นะครับเรารู้ว่าตัวเองได้รางวัลเนี่ยติดต่อมาที่แฟนเพจพี่นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ description นี้เลยนะครับติดต่อมันเลยมา ใครอยากคุยอะไรกับผมนะครับก่อนที่ผมจะลง stream นี้ไปนะครับผมไม่ได้ stream นะนานๆ stream ทีมาใครอยากเสนอแนะอยากจะคุยอะไรกับผมนะครับอัดอั้นแล้วผมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย มาเดี๋ยวผมจะไล่อ่านพยายามให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับในห้านาทีนี้เท่านั้น มาพิมพ์มาเดี๋ยวอ่านนะครับ เราจะได้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมกับผมเนาะ มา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  เดี๋ยวรอคำถามขึ้นนะครับตอนนี้ คำถามยังไม่ขึ้นเนื่องจากมี delay เนาะ อืม มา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  เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นด้วยดีกว่า มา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  โอ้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  สวัสดีค่ะหนูชื่อไข่มุกสวัสดีน้องไข่มุกด้วยครับผมเพิ่งซื้อเอ่อ Plextone จี แปดร้อย ดี ครับซื้อซื้อก็ซื้อใช้เองก็ดีครับของดีครับ ผมชื่อภูมินะฮะนี่เดี๋ยวพี่เอานี่ขึ้นให้ดีกว่าจะได้รู้พี่อ่านคอมเมนต์ไหนนะครับ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะทุกคนแป๊บนะ ใจเย็นๆนะ จะพยายามอ่านให้เยอะๆที่สุดนะครับ แป๊บนะครับแป๊บนะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ไวที่สุดเลยนะครับเท่าที่จะทำได้ browser browse บบบโอ้โหไม่ได้ใช้นานงงไปหมดแล้วฮะ นี่ ตึ๊ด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  อ่ะขึ้นมาแล้วนี่ไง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 จะให้ดูกันว่ามาคอมเมนต์ในยู อ่านี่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  จะได้รู้นะครับจะได้รู้ อ่ะนี่จะได้รู้ มาเริ่มกันนะครับ พี่อยากขอบัตรการีน่าโอ้โหไม่มีครับพี่อยากให้พี่เล่น Mini World จังเออเดี๋ยวมีโอกาสไปเล่นนะครับไม่เสียใจครับเพราะว่าไม่มีเฟซนะครับ อ่าของพี่อ่าไม่ไข้ไม่บวยนะครับเออโอ้เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้วโอ้โหโอ้โหอ่านไม่ทันโอ้โหไปไปไป อยากให้พี่เล่น Mini World อาร์เดี๋ยวมาเล่นนะครับอ่าโลบอกแล้วพี่ Mini World วันไหนพี่อยากเล่นเดี๋ยวนะไอชื่อชื่อคุณนะครับเดี๋ยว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 มีได้เล่นนะครับผมอยากให้พี่ไม่เจ็บไม่ป่วยอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าอยากให้พี่เล่น Mini World บอกอาสร้างบ้านได้เดี๋ยวขอกันไปเยอะเดี๋ยวจัดให้นะครับ อ่าที่อายุเท่าไหร่อายุยี่จะยี่สิบแปดแล้วครับตอนนี้ยี่สิบเจ็ดอยู่นะครับอีกไม่กี่เดือนเองนะครับหืมรอบอกนะครับอันนี้ภาษานี้อ่านไม่ออกอยู่นะครับอ่าอยากให้พี่เล่น Mini World ได้เลยครับอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปพี่ละกันเนอะอยากพี่เล่นมินิโอ้โหมีของ Mini World เยอะแล้วเนี่ยสวัสดีครับผมชื่อมุกนะครับสวัสดีน้องมุกด้วยนะครับทำไงครับทำอะไรเหรอครับอ๋อมันกิจกรรมจบไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยากให้พี่กลับมาเล่นเปิดเซิร์ฟ Mini World มากเลยคิดถึงได้เลยเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำอืมโอเคนะพี่ขอกลับไปพัฒนาก่อนพี่ความคิดผมเอาออกเลยเอาเอาออกเลยเหรอผมไม่เห็นความคิดของผมในโทรศัพท์นี่ไงเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมาเนี่ยพี่ขึ้นจอให้ดูนะครับ พี่ครับสุ่มหวยเอ่อเลยพรุ่งนี้อะไรผู้รับมาจากทุ่งเดียวมันจะไปรู้ได้ไงเดี๋ยวพี่สุ่มผิดธรรมดาพี่อีกนะครับ อ่าพี่มีแฟนวันละกี่คนครับมีคนเดียวตลอดไปครับวันนี้ เอ่อผมชื่อวัดวันดีน้องวัดด้วยนะครับพี่จำชื่อผมได้ไหมนี่ไงจำไม่ได้แต่ว่าอ่านได้นะครับอ่าปุดปุดปุดปุญญาภาโอ้โหกูอ่านชื่อน้องพี่จริง หนูติดตามพี่ตั้งนานแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งมาดู stream เองครั้งแรกโอ้พี่ไม่ค่อยได้ stream ด้วยพี่ขอโทษ <laughs> นะครับแต่ถือถือว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับในการอ่านนะเสียดายหูฟังพังอ่ะว่าจะเอามาซ้อมดนตรีนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็น่าถือว่าดวงใครดวงมันนะ เมื่อไรพี่การรอบโลกจะ แค้นครับ จะอะไรเหรอจะแค้นแค้นอะไรใครเหรอไม่รู้อ่ะน้องไม่ทอมว่ายังไงนะครับ อ่าพี่เอ่อ พี่อยากให้พี่แจกบัตรเติมเกมเคยแจกอยู่นะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาแจกบ้างก็ได้นะครับ อยากให้ พี่ stream ทุกวันโอ้โหพี่ตอนนี้พี่ ไม่พร้อมมากๆเลยครับตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับคอมเคิร์มที่ใช้โน้ตบุ๊กแต่การ live stream อยู่นะครับลื่นดีใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ เอาก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่า ผมชื่อเวฟครับ พี่ไม่ไลฟ์ อ่า Black Desert แล้วหรอเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์นะครับ <laughs> อืม โอ้ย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 ไลฟ์ไปได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไลฟ์โอ้โหจะอ่านทุกคอมเมนต์ซะหน่อยแบบนะเมื่อกี้อ่านถึงไหนแล้วอ่าโอ้โหโอ้โห โอ้มาดูมาดูครับไปเจออันนี้อันนี้อันนี้ไง อ่าแถวๆนี้อ่าผมชื่อเวฟครับสวัสดีน้องเวฟด้วยนะครับไม่เป็นไรก็ได้นี่เนี่ย ผมอ่า อะไรเนี่ย ผมรอไหมโอ้รอครับผมอยากให้พี่เล่น Mini World เออได้ได้ได้เล่นไงอ่ะนะครับ จบไปแล้วกิจกรรมนะครับ Roblox Roblox bye ครับหนูเพิ่งมาดู stream ครั้งแรกเลยติดตามมานานแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะครับโยโวอยากได้หูฟังนะครับอ่ากิจกรรมจบไปแล้วนะครับไว้รอบหน้าเนอะไว้รอบหน้าเนอะจุ๊บ พี่ยังจำ Roblox ได้ไหมครับผมอยากให้เล่นนะครับเดี๋ยวอาจจะกลับมาเล่นก็ได้นะนะครับ พี่เอา ความคิดเห็นผมออกหรอความคิดเห็นผมนี่ไงไม่ได้เห็นก็อยู่เนี่ยนะครับเห็นเห็นในหน้าจอพี่ไหมเนี่ยนะครับ เออ เอาเพิ่งมาครับกิจกรรมตามข้างบนเลยนะครับใครที่ได้ของก็ตามรายชื่อข้างบนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับใครโดยลบข้อความทำไมนะครับแชมป์ครับ พี่ไม่ไลฟ์แบตตี้เซิร์ชแล้วหรอไม่ได้ไลฟ์ครับเพราะว่ามันเล่นทีเป็นสิบชั่วโมงนะครับไลฟ์สิบชั่วโมงก็น่ากินกินพลังงานมากพิกัดย้อนเวลาหายไปไหนครับไม่ได้ถามแล้วครับเนื่องจาก การย้อนเวลามันไม่ได้ย้อนเวลาได้ทุกที่นะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้น่าสนใจทุกอันนะครับอยากให้กลับมาทำเปิดเซิร์ฟ Mini World เดี๋ยวอยากกลับมาทำโอ้โหมีคนขอ Mini World เยอะมากเลยเนี่ยอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ พี่วิธีเติมเงิน Mini World ยังไงเหรอโอ้มีคนสอนไว้เต็มเลยลองพิมพ์ค้นหาด้วยคำแบบนี้ดูนะครับมีมีมีนะครับพี่เล่น ที เอ บี เอส นะครับนี่คือเกมใช่ไหมเคยได้เห็นอยู่เป็นตัวการ์ตูนเรียบๆใช่ไหมล่ะ เมื่อวานเข้าไปหาในดิสพี่มาอยู่ซักเอาโถเอ้ยเข้ามาตอนที่อยู่สิผมชื่อ ลักครับผมเป็นคณะท่านหาเรื่องคืออะไรครับเนี่ยทำไงเนี่ยสวัสดีผมจะพยายามอ่านให้ทันแต่ยังไงก็ไม่ทันนาทีนะครับผมยังอยากอะไรผมอยากให้พี่มีความสุขอยากให้พี่มีความสุขขอบคุณมากเลยนะครับน้อง วัดเกมเมอร์ทีวีนะครับจำผมหมายความความคิดเห็นใต้คลิปไม่ได้อะไรเลยทำไมเป็นไรไว้รอบหน้าเนอะพี่เรียกทำไมครับผม จำได้ไหม ที่จะสั่งข้าวให้พี่เมื่อหลายเดือนก็โอ้โหจำได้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 นะที่เคยแบบพี่เอาดูเอาดีไปอะไรกันนะจำได้นะ พี่คิดยังไงที่ทำ YouTube ก็ลืมไปแล้วว่าคิดยังไงมานานมากเลยนะครับห้าแสน sub ไว้ๆก็ว่ามันจะห้าแสน sub ก็พอทุกคนช่วยกดครับตอนนี้ช่วยกดเลยครับคุณครอบครับใครยังไม่กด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 ติดตามเลยนะครับ จี ที เอ ได้บอกนะครับได้ครับเดี๋ยวยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มทำให้ดูนะครับ พี่ทำงานทำยังไงถึงจะได้ของเอาไปกิจกรรมช่วงปีใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้กิจกรรมจบแล้วนะครับอ่านคอมเมนต์เฉยๆ เพิ่งดูคลิปเมื่อเช้านะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับวงวานความอ่านชื่อไม่ถูกโอ้โหกลัวอ่านผิดอะนะครับมันก็พอสักคนได้อยู่นะครับอ่านผิดแต่เขินนะครับ เมื่อเอาพุ่นเด้งไปแล้วนะครับเด้งไปแล้วอ่ะโอ้ยนี่นี่นี่ เมื่อไรจะออกครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ใช่นะครับไม่ใช่พี่นะพี่ไม่ออกครับออกแล้วจะเอาอะไรกินนะครับเดี๋ยวไม่ใช่อ่าลิปแบนจะมีแจกอีกไหมมีแจกแน่นอนนะครับแต่อาจจะอยากจะแจกตัวตัวมากกว่าอยากจะยื่นให้อ่ะในในงานเกมอะไรเงี้ยนะครับ พาไปดูเกาะที่ผมลง TikTok หน่อยโอ้โหจะรู้ไหมเนี่ยว่า TikTok ไหนครับเนี่ยผมติดตามพี่ตั้งแต่ป ห้า อ่ะพี่ไลท์เอาวีโอ้โหสมัยไหนวะน่ะโคตรเก่าเลยนะครับขอให้พี่ถึงร้านร้านติดตามไว้ขอบคุณมากเลยครับก็น้องๆช่วยกดเนี่ยแหละนะครับอยากได้หูฟังอ่า แอล จี บี อ่ะโอ้โห แอล จี บี นี่เป็นแบรนด์แพงเหมือนกันนะอ่าผมชื่อปังครับสวัสดีน้องปังด้วยนะครับผมดูคลิปพี่อยู่ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เล่น Free Fire ไหมเคยเล่นครับเนี่ยผมชื่อพักสวัสดีน้องพักด้วยครับยังได้หูฟังนะครับไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ่าอยากให้พี่ทำพิกัดลึกลับจังเลยทำทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับอย่าลืมมาดูกันนะครับผมชื่อแชมป์สวัสดีน้องแชมป์ด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับเนี่ยเนี่ยนารูโตะนารูโตะอะไรครับเนี่ยอ่าช่วงนี้ติดตาม Identity V ห้าห้า ช่วงนี้ติดให้ติดตามช่วงนี้ติดอ๋อเล่นอ่า Identity ใช่ไหมล่ะเกมสนุกดีนะครับพี่โหลดเกม Jurassic World อ่า Evolution ยังครับตอนนี้ Epic Game ไม่ได้โหลดเลยครับ พี่หาพิกัดลึกลับจากไหนหรอก็ search เอาจาก Google นะครับแล้วก็จากน้องๆที่แนะนำกันมาด้วยนะครับ อันนี้มันมันไม่แสดงเนี่ยพี่ทำไมน้อนไก่ของพี่มันอะไรอ่ะดูดดูดจังฮะอะไรเหรอน้องไก่ดูดดูดคืออะไรเหรอข้างบนเหรอ อ๋อ เนี่ยมันโดนระงับเพราะว่าคำว่าดูดดูดนะครับ <laughs> ผมอยากได้ครับผมไม่ได้ละครับไว้รอบหน้านะครับดำนะครับโอ้โหอ่านไม่ทันอะสวัสดีสวัสดีสวัสดีนารูโตะนารูโตะอะไรแล้วผมอยากให้พี่เล่นเกมผีไว้เล่นกันครับ add friend ผมหน่อยนะครับก็ที่คุยกันได้ในแฟนเพจนะครับนะขอ Discord หน่อย Discord ส่วนตัวไม่ได้นะครับอ่า Discord ส่วนตัวเฉพาะแบบคนในดีครับเพราะไม่งั้นพี่จะไม่มีอันทำอะไรเลยครับแบบตึงดึงตึงดึงทั้งวันเลยนะครับ พี่เล่น Among Us อ่า Among Us เคยเล่นอยู่นะโอ้มันเด้งไปแล้วเด้งไปแล้วเด้งไปไหน อ่านไม่ทัน ใครอยากได้บ้างเอาเพื่อเอาพี่ครับโอ้เอาเป็นว่าเบอร์เบอร์ครับเบอร์เบอร์เบอร์พอแล้วพอแล้วพอแล้วท่านผู้ชมพอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดนะครับผม <laughs> คอแหบแล้วเกินห้านาทีมาเยอะแล้วนะครับถือว่า ได้ตอบคำถาม คนส่วนใหญ่ไปแล้วนะครับใครที่ไม่ได้อ่านก็ขอโทษด้วยเพราะว่าถ้าเกิดพี่อ่านไปเรื่อยๆเนี่ยวันนี้มันก็ไม่จบนะครับเพราะมันจะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเอาเป็นว่าหวังว่า เราจะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแล้วก็สนับสนุนกันอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวรอบหน้ามีแจกอีกเรื่อยๆนะครับก็ติดตามช่องเราไว้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ ใครที่ดูจบคลิปนี้ไปก็สามารถเข้าไปดูช่องได้มีคลิปให้ดูเป็นพันๆคลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิกัดลึกลับพิกัดรอบโลก เกมเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆทดลองทดลองนี่หรือว่าเกมแบบ จิปาถะอินดี้ทั่วไปก็มีนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับฝันดีครับฝันดีครับทุกคนฝันดีครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ